ตัวนี้นะคะเป็นเดฟ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีการแยก คือเป็นการจับเดฟอะค่ะ แต่ทีนี้เขาเป็นผ้าไหมนะคะ เราจะไม่ต้องไปกลึงนะคะ ถ้าเป็นผ้าชีฟองเนี่ยเราจะต้องกลึง อันนี้เขาเป็นผ้าไหมเราก็จะแยกตามแนวเนี้ย โดยที่ เราจะตัด ทำชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ มาวางสันทบ แบให้ได้ซ้ายขวานะคะ แล้วเราก็ ตัดตรงเนี้ยสองฝั่งเนี้ยค่ะ ตรงแนวคัดทรงเนี่ยนะคะ แยกออกจากกันเลย นะคะ แยกออกจากกันเลย แต่ชิ้นนี้เนี่ยเราจะวางสันทบกระดาษให้เต็มนะคะ แล้วเราก็มาลากเส้นนะคะ เริ่มจากเส้นเอวก่อน นะคะ ตรงนี้คือเส้นเอว เริ่มจากแนวเอวก่อน แล้วก็เราจะให้จีบเขาเนี่ยค่ะ อยู่ถึงระดับไหน เราก็ขีดนะคะ ขีดเสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดแล้วนำกระดาษมาเสริมนะคะ อันนี้พี่หงเสริมไป2เกล็ดละ นะคะ เขาก็จะโค้งออกไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกล็ดตรงนี้เนี่ย ตรงระหว่างช่องเนี่ยค่ะ จะไม่ห่างมากนะคะ แค่ครึ่งนิ้วกับอีก1หุ่น หรือว่าครึ่งนิ้วก็พอนะคะ ระหว่าง2อันเนี้ยค่ะ ระหว่างช่องที่เราแยกนะคะ แต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยค่ะ แล้วทับ พยายามผ่ากระดาษเนี่ยเกือบขาดแต่ไม่ขาดนะคะ แล้วก็แปะสกอตเทปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แยกเป็นช่องๆอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกิ้งเส้นตรงนี้ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ เวลาตัดกระดาษเนี่ย ระวังอย่าให้เขาขาดออกจากกันนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีจับเดฟตรงแนวข้างตะเข็บนะคะ อันนี้คือเส้นที่เราแยกเมื่อกี้นะคะ พอเรา แปะสกอตเทปแล้วนะคะ เราก็ขีดที่จริงเนี่ยต้องแปะให้หมดแล้วค่อยมาขีดทีละอันทีละอันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนว จีบนะคะ ทีนี้เราก็แปะต่อไปค่ะ จะอยู่ระดับนี้นะคะ เวลาแปะตรงนี้ต้องไล่ให้เรียบนะคะ ตรงนี้ผ่าเกือบขาดนะคะ อย่าให้กระดาษตรงนี้เป็นจีบนะคะ ผ่าเกือบขาด แล้วก็จับจากตรงนี้ แล้วดูว่าปลายตรงนี้ ให้อยู่ในแนว ความกว้างของจีบที่เราต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แปะไปนะคะ จีบตรงนี้จะไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าใหญ่มากเนี่ยจะทำให้พองแล้วจะดูหน้าท้องใหญ่นะคะ ดังนั้นจีบอันนี้จะเป็นจีบเล็กแล้วก็เพื่อให้มีมิติเท่านั้นเองนะคะ ให้ดูมีลายเส้น ทำให้ผ้าไหมเนี่ยค่ะเขาดูมีลายมีมิติค่ะ จีบก็จะประมาณสักครึ่งนิ้วนะคะ พอเราแปะอันนึงแล้วเราก็ค่อยๆวัด อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผ่าตรงเนี้ยให้เกือบสุด พี่หงจะผ่าตอนแรกเนี่ยยังผ่าไม่สุดเพราะว่ากลัวว่ากระดาษเขาจะขาดออกจากกัน พอผ่าเกือบสุดแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็จะแยกได้ อย่างนี้นะคะ เราก็จับปลายนะคะให้ตรงอย่างนี้ แปะตรงนี้ก่อนนะคะ แปะมุมแหลมก่อนเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ พี่หงจะแปะให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงจีบที่เราแปะแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ ขีดให้เป็นเส้นๆนะคะ ตรงนี้คือช่องที่เราจะต้องกิ้งลงไปบนผ้านะคะ กิ้งลงไปบนผ้าแล้วก็ เนา นะคะ เนาเป็นจีบแล้วรีดให้เป็นรอย แล้วถึงจะไปต่อตะเข็บค่ะ